คุณหญิงเล็กเห็นแล้วค่ะ
ฉันไม่เห็นหรอกถ้าเอมันบอก
เพื่อนค่ะชื่อนกุลค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่ชวนเขาเข้ามาคุยในบ้านล่ะ
เดี๋ยวนี้หญิงเล็กอ่ะอนุญาตให้เขาพบปะกันแล้วเหรอ
ก็มันเป็นความต้องการของพี่ชายกลางนะคะไอ้เรื่องคบหาเพื่อนฝูงเนี่ยพี่กลางบอกว่ามันเป็นของธรรมดาสำหรับเด็กสาวๆ แล้วพี่กลางก็ฝากฝังเอาไว้ก่อนจะไปค่ะ
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเธอเป็นผู้ปกครองและเป็นผู้ดูแลพจมานเขา เห็นเมื่อก่อนนี้เป็นไม้เบื่อไม้เมากันอย่างอะไรดี
ก็พี่กลางขอร้องอ่ะ ไม่จะปฏิเสธได้ยังไงคะ
หญิงเล็กชอบทำอะไรประหลาดประหลาดอยู่เสมอ เมื่อก่อนเรื่องของพจมานไม่เห็นอยากจะยื่นมือเข้ามาแตะ แล้วเมื่อไหร่เธอจะยื่นมือเกี่ยวกับเรื่องของคุณตาบ้างล่ะพี่จะได้สบายสักที
พี่ใหญ่ไม่ต้องมาพูดจาเย้ยหยันเล็กหรอกนะคะ พี่ใหญ่เป็นหลานรักก็ทำไปสิ อีกหน่อยก็คงจะได้มรดกทั้งหมดหรอก
ก็เห็นจะไม่อยากได้อยู่อย่างเดียวละมั้ง เพราะเขามีเจ้าของละ บ้านทรายทองยังไงล่ะ
พูดจาไม่เป็นภาษา พี่ก็ยืนมองตาแป๋วเชียวรู้หรือเปล่าได้ยินไหมว่าเขาพูดถึงเรื่องเราอ่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินก็ดีละ แล้วก็คิดซะด้วยนะ ว่ามันเป็นคำสั่งของพี่กลางให้ฉันดูแลเรา อ่ะจดหมายใคร สิ อืม มีจดหมายพี่กลางด้วย ดูสิ พูดถึงแต่ท่านติ๋วอะว่าคิดถึงท่านติ๋วอยู่คนเดียว พี่น้องทั้งหลายคนไม่รู้จักพูดถึง ดูสิ พูดถึงแต่ท่านติ๋วอะว่าคิดถึงท่านติ๋วอยู่คนเดียว พี่น้องทั้งหลายคนไม่รู้จักพูดถึง
การตัดสินใจที่รอบคอบจะช่วยให้รอดพ้นปัญหาเฉพาะหน้า
เสร็จละ เหลือพรุ่งนี้พรุ่งนี้อีกวันเดียว อีกวันเดียวอีกวันเดียวเท่านั้น
เออนี่หญิงอ้อมคราวนี้รู้หรือยังว่าใครจะมาชิงตำแหน่งที่โหล่อะใครก็ได้ยกให้ไปเลย
เออเนี่ยสอบเสร็จนะเราจะเลี้ยงใหญ่ที่บ้านเลยล่ะนี่เปล่าไปให้ได้ทุกคนเลยนะห้ามเบี้ยวเด็ดขาดนะ อุ้ยรถเรามาแล้วไปแล้วนะ ไปละ
ไปก่อนนะ พจน์วันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรใครเป็นอะไรเหรอ
ก็เธอนะสิจะมีใครเธอเป็นอะไรฮึ
ฉันเป็นอะไรไปเหรอ
พจมานเธออย่าพูดเฉยๆได้ไหม วันนี้เธอไม่เหมือนเมื่อวานเลยเนี่ย
แล้วเมื่อวานก็ไม่เหมือนวันซืนวันซืนก็ไม่เหมือน โธ่สาวรัตน์ก็ฉันจะเป็นอะไรไปล่ะแล้วพรุ่งนี้ก็สอบเสร็จแล้วเราโล่งอกไปทีนึง
ฉันเชื่อเธอก็ได้ฉันน่ะขี้เกียจจะเอาเรื่องกับเธอ พจน์ คุณชายกลางเขียนจดหมายมาหาเธอบ้างหรือเปล่าจ๊ะ
คุณพจน์ทำไมรีบจังล่ะคะพี่แจ่มไล่ตามไม่ทันเลยนะคะ จะมาบอกว่าวันนี้คุณพรโทรศัพท์มาจะมาพบคุณพจน์เย็นนี้ค่ะ
จ้ะ
เออเอม คุณแม่ล่ะ
อ๋อแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ลงมาแล้วค่ะอุ้ยตายบอกว่าให้คุณหญิงเนี่ยคอยด้วย
เหรอ
ค่ะ
เออนี่แกรู้ไหมว่า ตอนนี้นางเด็กนั่นมันทำอะไรมั่ง
เห็นว่าสอบนะ นางแจ่มมันเวียนส่งน้ำส่งขนมอยู่ละค่ะ
หน้าหมันไส้นะนางแจ่มเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะสอบเสร็จล่ะ
ก็คงจะจวนนะมั้งคะเนี่ย ไหนว่าคุณหญิงจะพาไปเที่ยวไงล่ะ
ก็มันไม่ยอมไม่รู้ว่ามันรู้แกอะไรก่อนหรือเปล่าสิ
รู้แก้วอะไรคะ
เราจะต้องทำท่าอย่างนี้ด้วย
จะไปไหนเหรอหญิงเล็ก
จะออกไปข้างนอกค่ะ แล้วหม่อมแม่ให้เล็กคอยทำไมคะ
ก็จะถามว่าไม่ชวนไปด้วยเหรอ
ชวนไปทำไมกันคะ
ก็ชวนมันไป
มันไม่ได้ผลแล้วค่ะหม่อมแม่ แล้วเล็กก็เบื่อแล้วด้วย
นางเอม
ขา
วันนี้มีใครมามั่ง
เอ รู้สึกว่า หลานยายฟักมาจากอยุธยาสามคน
ที่จะบ้าเหรอ ฉันอยากจะรู้เรื่องหลานยายฟักมาทำไมกัน
โอ้เออเออแล้วรู้สึกว่าเออคุณพรนะคะ จะมาหาแม่พจมาน เอาเงินมาให้ ตั้งแต่คุณชายกลางไปนอกนะคะมาตั้งหลายหนแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เอาเงินมาให้หนละหลายหลายนะคะ
พจมาน แกนี่หยิ่งยโสนะ คราวนี้แหละ ฉันจะใช้ความหยิ่งของแกให้เป็นประโยชน์แหละ
เออนี่เป็นค่าใช้จ่ายประจำเดือนของหนูนะคุณชายกลางจะสั่งนักสั่งหนาจะไม่ให้ผมลืม
ขอบคุณค่ะ ความจริงหนูไม่ค่อยอยากจะรับเลยค่ะมันดูไม่เหมาะสมยังไงก็ไม่ทราบ
แต่หนูต้องรับไว้นะเพราะมันเป็นสิทธิชอบธรรมของหนู
โดยชอบธรรมเลยค่ะ แต่มันก็ไม่ได้มีระบุไว้ที่ไหนเลยนะคะคุณลุง
มีสิครับคุณชายกลางเป็นคนระบุไว้เอง หนูจะขัดขืนเลยเออแล้วนี่ผมก็มอบเงินค่าเรียนพิเศษสำหรับกวดวิชาเข้ามหาวิทยาลัยด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เออแล้วหนูคิดดีหรือยังเนี่ยว่าจะเข้าเรียนที่ไหน
เออ
วันนี้มาถึงนี่เฉลยในพร
ครับ
เอาอะไรมาล่ะ อ๋อเงินคงจะมากโขใช่นะ ซองหนาเหลือเกินนี่หรือว่าไงนายพร
ครับก็มากอยู่เหมือนกันครับ
อืม แล้วนายพรอธิบายเขาเข้าใจหรือยังว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับผิดชอบ แต่เป็นเพราะว่าชายกลางเนี่ยใจดีเกินไป อันที่จริงตัวเองก็น่าจะรู้ดีนะว่าไม่ควรจะเอาชีวิตมาแขวนไว้บนกิ่งไม้ที่ก็แตกใบแตกหน่อออกไปอีกมาก เพราะว่าเขามีภาระที่จะต้องรับผิดชอบมากอยู่แล้ว มันก็เหมือนตัวเมียนี่แหละที่กัดกินไม้ดีๆจนผุพังไปด้วย แต่ก็นั่นแหละนะนายพร จะหาคนผัวดีๆอย่างเงี้ย มันหายาก
หม่อมป้าว่าใครไหมคะ
ฉันไม่ได้เจาะจง จะรับใครก็ได้
คุณชายกลางบอกกับดิฉันว่าเป็นเงินกองกลางตระกูลเป็นเงินของท่านผู้หญิงคุณแม่ของคุณปู่สุรพล มีไว้สำหรับช่วยเหลือคนในตระกูลที่ยากจนแล้วก็ตกต่ำ
อ้างตระกูล อ้างคุณปู่ ฉันอยากจะรู้นะว่าไอ้วินิจนันของเราเนี่ยมันจะเหลืออีกสักกี่คนนะในโลกนี้
อย่างน้อยก็มีเหลือพอที่จะค้นหาความจริง
เราจะหมายความถึงอะไรฉันไม่รู้ แต่จะขอบอกไว้นะว่า อีกหน่อยชายกลางแต่งงานท่านติ๋วแล้ว ท่านติ๋วท่านจะทรงคิดยังไง ถ้าชายกลางยังจะต้องมาจุนเจือญาติห่างๆแบบนี้
เอออาการของคุณลุงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นหนูตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ย
หนูดีใจด้วยนะคะหนูอยากให้คุณลุงสบายมากๆก็เพราะหนูรักคุณพ่อมากค่ะก็เลยมีความรู้สึกผูกพันกับคนแก่ๆคุณลุงคงจะไม่ว่านะคะที่หนูว่าคุณลุงแก่
ทำไมล่ะ มานี่ถ้ารู้ไม่แก่จริงป่านนี้มีเรื่องแล้วนะหนูนะเนี่ยเออ ลุงก็ไม่กันหนูอยากให้หนูสบายใจแล้วก็ฉลาดพอที่จะไม่คิดอะไรเป็นมาเป็นอารมณ์
แต่ที่หม่อมป้าพูดก็เป็นความจริงทุกอย่างนะคะ
หนูขอให้หนูเชื่อคำที่ลุงพูดเถอะ ว่าหนูวิจิตรโดยชอบธรรม
อันที่จริงตัวเองก็น่าจะรู้ดีนะว่าไม่ควรจะเอาชีวิตมาแขวนไว้บนกิ่งไม้ที่ก็แตกใบแตกหน่อออกไปเห็นหน้า
คุณพศคะคุณ คุณพศคะ คุณพศคะ คุณพศ พี่แจ่มตามหาทั่วบ้านเลยค่ะ อ่ะนี่ค่ะจดหมาย
ขอบใจจ้ะพี่จ๋า
คุณพศไปทานข้าวเถอะนะคะพี่แจ่มตั้งข้าวไว้แล้วพรุ่งนี้สอบอีกวันเดียว ค่ะไปเถอะค่ะคุณพศ อีกหน่อยก็จะเป็นนักเรียนมหาวิทยาลัยและเป็นนิสิตนักศึกษาผมเปียต้องตัดแล้วนะคะจะมาไว้ผมเปียยาวอย่างนี้ไม่ได้ คุณชายกลางกลับมาต้องดีใจแน่ๆเลยเมื่อเห็นคุณพศเรียนเยอะๆอย่างเงี้ย คุณชายกลางกลับมาต้องดีใจแน่ๆเลยเมื่อเห็นคุณพศเรียนเยอะๆอย่างเงี้ย พี่พศ คุณแม่บอกขายสวนอีกแปลง เงินที่ได้ต้องส่งมาให้พี่พศ ฉันขอคุณแม่ซื้อเปียโน คุณแม่บอกไม่มีจะให้ ฉันไม่เข้าใจเลยว่า ฉันก็ลูกคุณพ่อเหมือนกัน ทำไมคุณแม่ถึงลำเอียง และทำไมฉันถึงมีพี่ที่เห็นแก่ตัวอย่างนี้ คุณพศคะคุณพศกลับมาแล้วเหรอคะทำสอบได้ไหมคะ
อืมสบายมากเลยนะพี่จัน
งั้นไปค่ะ
ไปไหน
กินเลี้ยงฉลองเลยคะไปไปหาป้าฟักในครัวกันค่ะ
ไม่พี่จัน ฉันจะไปหาคุณหญิงเล็ก
ว่าไงจ๊ะพวกเรา
เมื่อช้าจังครับ
ก็ฉันพาแขกพิเศษมาด้วยนะสิ เขาเป็น เป็นญาติของฉันเอง สมศรีฉันขอจินทอนิกนะพจมานล่ะ
ขอน้ำส้มดีกว่าค่ะ
อะไรกัน มาออกงานอย่างเงี้ยจะดื่มน้ำส้มได้ยังไงอ่ะ เอาชินชินมาก็แล้วกันนะ มันไม่มีเหล้ามากหรอก
สมศรีขอน้ำส้มนะ
ใช่ญาติคุณหญิงเลยครับป้าหมอ ดูเขาหน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ก็เออ เป็นญาติไม่สนิทกันนะสิคะ เพิ่งจะเข้ามาอยู่ในบ้านทรายทอง หญิงเล็กยังแนะนำไม่เสร็จเลยนะคะ
อ๋อจริงสิ นี่คือพจมานพินิจนันท์นะเขามีศักดิ์เป็น คุณน้องของเล็กเองอ่ะ แล้วก็นี่คุณสุทธิพงศ์ เป็นแชมป์นักเต้นรำของประเทศไทย ดูที่เท้าสิสังเกตเห็นไหมไฟแลบตลอดเวลาเลย
ผมเคยเห็นคุณมาครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
อืม แล้วก็คนต่อไปนี่ก็เป็นหนุ่มโสดแต่โสดเฉพาะในนามเท่านั้นนะคะ คุณปฏิเวศเนี่ยเป็นนักกีฬาจะกอล์ฟจะเทนนิสได้ทั้งนั้นพจมานอยากจะหัดก็ได้ เอาแล้วก็หนุ่มคนสุดท้ายนี่เป็นเจ้าของโรงเรียนสอนดนตรีคุณบุญล้อมมีดนตรีอยู่ในหัวใจตลอดเวลา
สวัสดีค่ะ ที่โรงเรียนของอาจารย์ไม่มีสอนเปียโนด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่มี
มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เอ็งคิดก็ได้ละมั้งว่าแจม
โถเอ้ยแต่จอนมันเรื่องอะไรคุณหญิงเล็กจะต้องพาคุณพจน์ไปไหนมาไหน แล้วก็พาใครๆมารู้จักคุณพจน์เมื่อวานเนี่ยนะก็มีผู้ชายตั้งสามสี่คน
ก็นั่นน่ะสิ
แค่คุณหญิงเล็กพาคุณพจน์ไปไหนมาไหนเนี่ยแค่นี้ก็ไม่ดีแล้วหรือตาว่าดีตาว่าดียังไงตาบอกมาสิตาว่าดียังไง
อาจจะว่ายังไงล่ะโว้ยข้าก็เคาะสิ
อย่าเลยใจเย็นๆเถอะนะ คุณพจน์นะมันไม่ใช่คนโง่นะจะบอกให้
เธอไม่โง่แต่เธอยังเด็กเธอไม่ทันคนอย่าง ใครน่ะ ป้าเอมเหรอ มาทำลับล่อๆแอบฟังอีกแล้วใช่ไหม
ลับลับล่อล่อ อีโถเอ้ยแหม ไม่โง่ ยังเด็ก เด็ก
หัวเราะอะไรป้าเอม
ก็หัวเราะเองน่ะสิวะแหม ยังเองนี่แหละเขาเรียกว่ายังเด็กแล้วก็โง่ด้วย ไม่รู้เหรอว่าเขาอยาก อยากจะเที่ยวอยากจะเตะอยากจะเข้าสังคม คนไม่เคย
หยุดนะอย่ามาว่าคุณพจน์คุณหญิงเล็กนั่นแหละไม่ดีมันหลอกล่อคุณพจน์ไป
ใครไปหลอกล่อวะ ฮะอย่างนี้นะเขาเรียกว่า สมยอมสมรู้ร่วมคิด
สมรู้ร่วมคิดยังไงป้าเอม
หามาถามโง่ๆอย่างเองเนี่ยสิถึงต้องมาโวยวายอยู่ข้างหลังป่านนี้นะคุณหญิงเล็กนะเอาไปไหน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 เลย
หัวเราะดีนักฉลาดนักเหรอ
ฉลาดสิวะข้าถึงไม่ต้องออกกำลังกายอย่างเองไงล่ะ
คุณไม่ทำตอนใจเย็นๆดิ ใจเย็นๆนะนะเออ พาโมโหกันอย่างเงี้ยมันไม่ดีรู้ไหมนะใจเย็น
ฉันแค้น ฉันสงสารคุณพจน์จริงๆเธอไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของคุณหญิงเล็กหรอก
ๆอืมแล้วบอกคุณพจน์เขาหรือยังล่ะ
บอกแล้วพี่กดก็รู้บทเธอดื้อเธอก็ดื้อสุดฤทธิ์
อืม แล้วแก่นเธอว่าไงอะเนี่ยฮะ
อ๋อ รู้แล้ว
ดูมันแจ่ม ว่ามันทรมานคนแก่นะเนี่ย แค่เดินมาจากประตูอ่ะ มันใกล้ซะเมื่อไหร่อะฮะ
คุณนมคะ คุณนมต้องพูดให้สำเร็จนะคะ
นี่ ข้าทิ้งคุณชายน้อยไว้คนเดียวนะเนี่ย แล้วหนูพจน์น่ะเขาจะกลับมากี่โมงกี่ยามกันฮึแจ่ม
ท่านติ๋วคะได้เรื่องแล้วนะคะ ตอนนี้มันกำลังเพลินจนรั้งไม่อยู่ใช่ละค่ะ มันจะหัดทั้งเทนนิสจะหัดทั้งเต้นรำนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มันจะไปหัดเปียโนกับอาจารย์บุญล้อมด้วยค่ะ ท่านก็รู้ไม่ใช่เหรอคะ ว่าอาจารย์บุญล้อมน่ะ เป็นคนยังไง
อะไรคะคุณพศไปไหนมาคะกลับมาจนป่านนี้ ตีสองแล้วนะคะ
พี่แจ่มง่วงจังเลยนะตาจะปิดหมดแล้วล่ะ
รู้ไหมคะว่าใครรออยู่
ใครเหรอพี่แจ่ม
อ้าวไหนบอกว่าง่วงไง
ง่วงอ่ะโอ้ยง่วงจริง
อะไรนี่คุณพศกินเหล้ามาด้วยเหรอคะ ไปค่ะไปนอนพรุ่งนี้ห้ามไปไหนนะคะต้องรอพบคนสำคัญก่อนไปค่ะไปนอน คุณนมคะคุณนมคุณนมคะ
ฮะ
สงสัยคุณนมจะต้องค้างที่นี่แล้วล่ะค่ะคุณพศเพิ่งมา
เอ๊ะนางแจ่มนี่ เอ็งนี่เลอะเลือนถึงขนาดนี้เชียวเหรอไม่ถ้าข้าไม่ค้างอ่ะ มันจะให้ข้ากลับหรือไงมันกี่โมงกี่ยามกันแล้วฮะ
ก็นึกว่าคุณนมจะห่วงคุณชายน้อยนะสิคะ
แล้วทำไมข้าจะไม่ห่วงเล่าก็เอ็งไปลากข้ามา นี่ว่าไง เพิ่งกลับเหรอ
ค่ะเมาแอกลับมาเลยค่ะ
เออเดี๋ยวนะคะป้านม พี่จัน มานั่งตรงนี้มาเดี๋ยวจะไม่ได้ยินนะคะตรงนี้มันไกลค่ะ
พี่แจ่มไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวเหรอ ไม่เกี่ยวก็มาเกี่ยวซะสิคะ เออ ป้านมมีอะไรจะพูดกับหนูเหรอคะ
เออก็นางแจ่มอ่ะมันว่า เมาแอไม่ใช่เหรอหนู
พี่แจ่ม จะไปไหน ก็เมานิดหน่อยค่ะป้านมเพราะว่าเมื่อคืนนี้ทานเหล้า
นี่หนูเป็นผู้หญิงยินเรือทานเหล้าทานยามันไม่ดีนะคะ
ป้านมทราบไหมคะว่าคนที่เขาบอกว่าผู้หญิงทานเหล้าไม่ได้อะใคร
ใครล่ะคะ
ใครคะคุณพจน์
ก็ผู้ชายไงจ๊ะพี่แจ่มผู้ชายอะเขากลัวผู้หญิงจะมาแย่งเขาทานเหล้าหมด เขาก็เลยบอกว่าผู้หญิงทานเหล้าแล้วไม่ดีแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายทานแล้วก็ไม่เป็นไร
จริงแฮะ
แล้วทำไมต้องทานให้เมาด้วยล่ะคะ
โธ่ป้านมคะไปเชื่อพี่แจ่ม พี่แจ่มอะเขากลัวว่าเขาพูดไปแล้วป้านมจะไม่เชื่อว่าหนูทำตัวไม่ดี เขาก็เลยบอกว่าหนูเมาซะเลย ความจริงหนูออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะไปเต้นรำไปไนท์คลับ แล้วก็ทานเหล้าเกือบจะสูบบุหรี่นะคะแล้วก็กลับบ้านมาตีสอง
นั่นสิ
ครับ แล้วก็ทานเหล้าเกือบจะสูบบุหรี่นะคะแล้วก็กลับบ้านมาตีสอง
นั่นสิแล้วทำไมหนูต้องทำสิ่งเหล่านี้ด้วยล่ะคะ
ทำไมหนูถึงต้องทำเลย
คะ โถท่านก็แก้ตัวแทนเล็กไปสิคะ บอกเขาไปยังไงก็ได้ค่ะที่จะทำให้เขาเชื่อว่าเล็กเนี่ยติดธุระไปงานเขาไม่ได้ นะคะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ เล็กบอกเลิกนะท่านต้อมเรื่องงานแต่งงานนะคะหม่อมแม่สงสัยใหญ่เลยค่ะว่าเล็กติดอะไร
ก็เลิกนัดกับท่านติดติดกันมาหลายวันแล้วนี่
อืม ไม่ได้หรอกค่ะหม่อมแม่ ให้รู้เรื่องนางเด็กพจมานนี่ไม่ได้เด็ดขาดเลยต้องมีเรื่องแน่ๆเลยค่ะ
วันนี้นมทิพย์มาค่ะ
แล้วมาบอกฉันทำไมอ่ะฉันไปเกี่ยวข้องอะไรกับนมทิพย์ด้วย
เดี๋ยว
นมทิพย์มาทำไมชายน้อยเป็นไรเหรอ
ห่วงลูกชาย
คุณชายน้อยไม่ได้มาแล้วค่ะนมทิพย์มาคนเดียวแจ่มกระกรดไปรับมาค่ะ
รับมา
ค่ะ
เรื่องอะไร
ก็คงจะเรื่องเกี่ยวกับแม่พจมานมั้งคะ
อ๋อ สงสัยจะให้นมทิพย์มาเกลี้ยกล่อมนะสิ เจอนักนางแจ่มเนี่ยหมอแม่แต่หมอแม่คอยดูไปเถอะนะคะนางนี่มันไม่ยอมเลิกง่ายๆหรอกค่ะมันกำลังมันเต็มที่สนุกเต็มที่คนมันไม่เคยนี่คะหมอแม่
ป้านมไว้ใจหนูเลยค่ะ หนูทราบดีว่ากำลังจะทำอะไรค่ะ
เนี่ยคุณชายกลางกลับมา จะว่ายังไงก็ไม่รู้ เธอห่วงหนูมากนะ นี่หนู ป้าจะเตือนหนูหน่อยนะ เล่นกับไฟเนี่ยต้องระวัง มันไม่ไหม้หรอกแต่มันจะพอง ถึงแม้ว่าจะมันไม่เจ็บนะ แต่มันก็ ปวดแสบปวดร้อนนะหนู หนูเนี่ยฉลาดเฉลียวป้ารู้ แต่คนร้ายอ่ะเล่ห์เหลี่ยมเขามากนะ หนูอ่ะฉลาดแต่การเรียน ระวังจะไม่ทันเขา
หนูขอบพระคุณป้านมมากค่ะ หนูจะจำคำสอนของป้านมไม่ลืมเลยถ้าหนูจะเลวจะไม่ดียังไง ก็ใช่ว่าหนูรนหาที่เอง แต่เป็นเพราะญาติพี่น้อง ที่ผลักไสหนูออกไป พี่แจ่มพี่แจ่มช่วยเรียกแท็กซี่หน่อยนะเดี๋ยวพ่อจะไปส่งป้านมค่ะ
จริงเหรอ?